จ้ะ ปูเค็ม กุ้ง กะทิ ใส่กะทิลงไป ใส่กุ้งลงไป ใส่ปูเค็มลงไป ปูเค็ม ตัดเล็บให้เรียบร้อย หมูสับใส่ลงไป กามปูติดไปในหมู ตัดเล็บปูให้เรียบร้อย หมูสับใส่ลงไป น้ำตาลปี๊บใส่ลงไป น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปแล้ว น่ากินไหม หล่นปูเค็มจริงๆนะ กะทิมันน้อยไปนิดนึง น่ากินไหมล่ะ ทิ้งไว้สักครู่ พอเดือดกระดุกกระดุกกระดุก ทำท่าจะสลดสลด จะสุกไม่สุก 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 ทำไงจ๊ะ นี่เลยจ้า หอมหัวหอม ตะไคร้ พริก หัวหอม ตะไคร้ พริก ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลยจ้า น่ากินใช่ไหมล่ะ น่ากินใช่ไหมล่ะ กะทิมันน้อยไปนิดนึง ไม่ค่อยมันเท่าไหร่หรอก แต่ก็เอามะขามเปียกด้วยนะ มันจะต้องเปรี้ยวหวานแล้วถึงจะมาเค็มนะจ๊ะ หล่นปูแบบเนี้ย หล่นไม่ข้นมากนะจ๊ะ ชิมน้ำก่อนนะจ๊ะ ผงชูรสใส่ลงไปเลย ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่น้อยอร่อยน้อย อื้อหือ เค็มละ ยังไม่เปรี้ยวน้ำมะขามยังไม่ออก อันนี้หล่นได้เตาแก๊สนะ ไม่ได้ติดเตาถ่านละอ่ะ ผงชูรสใส่นิดหน่อยพอ เพราะฝีมือเรามีอยู่แล้ว กะทิมันน้อยไปหน่อย ต้องใส่กะทิเพิ่มสักนิดนึง ซื้อมะพร้าวครึ่งโลกะว่าจะหล่นหน่อยเดียวไง ทำไปทำมา อุ้ยแม่อร่อย พอเดือดแล้วกะว่าผักสลัดสุกๆแล้วหัวกะทิราดลงไป เรียบร้อย ข้าวสวยร้อนๆ เดี๋ยวเราก็ชุบปรุงรสนะ เปรี้ยว เค็ม หวานตาม แล้วแต่ใครจะชอบรสไหนนะ เรียบร้อยละ ปิดแก๊สได้ละ น่ากินมากไหมล่ะ อ่อนเปรี้ยวแต่เค็มแล้ว เดี๋ยวตักให้ยายลำไยสักถ้วยหนึ่ง ยายลำไย ยายลำไยบอกว่ากูไม่เอากุ้งกลัวแต่ปูยายลำไยชอบกินปูกูไม่เอาหมูกับกุ้งกลัวแต่ปู ที่เขาหล่นขายอ่ะเขาชอบใส่ไข่ลงไปด้วยอ่ะไข่เป็ดไข่ไก่อ่ะแล้วน้ำมันก็ข้นๆอ่ะ ต้องน้ำใสๆอย่างเงี้ยถึงจะน่ากิน ที่เขาหล่นหล่นนะเขาใส่เต้าเจี้ยวตำลงไปใส่เต้าเจี้ยวใส่ไข่ลงไปเราอยากกินปูหล่นน่ะเราไม่ได้อยากกินไข่หล่นหรืออยากกินเต้าเจี้ยวหล่นน่ะ น่ากินไหมล่ะแบบเนี้ย เดี๋ยวรอมะขามเปียกละลายก่อนเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าดู มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง กะทิตั้งปูเค็มใส่หมูใส่กุ้งใส่พอเดือดก็ใส่เครื่องลงไป ยิ่งกุ้งตัวใหญ่ๆเงี้ยใส่ลงไป น่ากินไหมล่ะ หอมมากหอมกลิ่นปูเค็มจ้ะ เดี๋ยวชิมน้ำก่อนเค็มเกินไปปะ โอ้พอดีพอดี เพราะเดี๋ยวน้ำในปูเค็มมันจะออกอีกไง ถ้าชิมอย่าให้เค็มนะถ้าเค็มคือเค็มเกินไปจ้ะ น่ากินไหมล่ะเดี๋ยวตักไปให้ยายลำไยก่อน